ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับ Code Z Day นะครับผมนะ ซึ่งคนอาจสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึง Solo Expert Remember the Begin Expert Player ผมเล่น Easy ก่อนแล้วกัน เพราะว่าจริงๆมันมีเวอร์ชัน ทรี ดี ด้วยนะครับ แต่ว่ามันบั๊กนะครับผมนะทุกคนก็เลยผมก็เลยมาเล่นเวอร์ชันต้นฉบับแทนนะครับ ซึ่งเวอร์ชัน ทรี ดี เล่นอย่างยากเลยครับ ตัวละครเราตื่นมา โอ้นี่มัน พื้นที่บ้าอะไรวะนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย แล้วฉันอยู่ไหนอะ แฮงค์นายอยู่ไหนกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย ถ้าวิ่งอย่างน่ากลัวถ้าวิ่งตัวเราทุกคนดูดิน่ากลัวมาก อืออือแต่ อินแทก เออว่าไงพวกนายมีชื่อจุเอ้ยมีใครมีมีชื่อจุดหรือเปล่าอ่ะ เออฉันคือมิเชล เออนายได้ยินฉันหรือเปล่าอ่ะ โอเคดูเหมือนว่า ฉันจะเจอ ดูเออเดี๋ยวนะมันยังมีคนอยู่รอดอยู่อย่างนั้นเหรอ อ๋อให้ตาโอเคแต่ตอนนี้ ฉันหวังว่านายจะยังมีชีวิตอยู่ในตอนนี้นะ ฉันบอกว่ามันคือมันเกิดจาก missile ไงแล้ว ดีแล้วไม่มีใครอื่นไม่มันไม่มีคนอื่นนอกจากนายเลยงั้นเหรอ ไม่อะ ฉันอยู่ที่นี่คนเดียว จริงๆพวกเรามาที่นี่เพื่อเก็บตัวอย่างอะไรบางอย่างเข้าไปนะซึ่งเหมือนระบบ ระบบควบคุมมันจะล้มเหลวแน่นอนใช่เขาน่าจะหายไปสักที่นึงแหละ เออมันแย่มากเลยนะ ยังไงก็ตามเราไม่มีเวลาที่ต้องคุยกันหรอก พื้นที่นี้มันกลายเป็นพื้นที่ล็อกดาวน์ไปแล้ว สิ่งที่นั่นหมายถึง มันนายมีเวลาที่จะจากที่นี่ก็จริงแต่นายเนี่ย จะต้องระวังด้วยล่ะเพราะพลังงานที่นี่เนี่ยมันก็เริ่มใกล้หมดไปลงไปทุกทีแล้วอ่ะแล้วก็ ดูเหมือนว่าพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่อันตรายมากนะ พยายามให้พยายามทำให้แน่ใจเหรอว่านายเนี่ยมีอาวุธ หรือว่าอย่า ปลดการเด็ดขาดนะโอเคไหม เดี๋ยวเดี๋ยวหมายความว่ายังไงอ่ะ ประตูมันล็อกนะฉันออกไปด้านนอกไม่ได้หรอก โอเคโอเค ฉันขอพูดฉันจะพูดให้ฟังนะ ด้านล่างในพื้นที่ต่อไปเนี่ยนายมีทางเลือกไม่มาก ซึ่งแน่นอนใช่ฉันสามารถทำเปิดประตูให้นายได้นะแต่ยังไงก็ตาม นายก็ต้องมีโค้ดสักหน่อยในการเปิดประตูบ้านนั่น แต่เวลาหาโค้ด ฉันจะหาโค้ดให้นายแล้วกัน ระหว่างนั้นนายก็ นายก็เอานิ้ว จิ้มลงบนหน้าจอนี่แล้วกันนะ โอเคได้มาแล้วเดี๋ยวนะนี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย ประตูถูกประตูเปิดแล้วช่างเถอะนะนายไม่มีเวลาแล้วเราจะรอนายอยู่ใน อยู่ในอีกพื้นที่หนึ่งนะ เฮ้ยเวลา ประตูเปิดแล้ว ว้าว นี่คืออะไรครับนี่ตัวละครเราเงี้ยเงี้ย โอ้ปืน pickaxe เหรอ โอ้ อืมเหมือนมีคนเอา pickaxe ไว้ตรงนี้นะฉันคิดว่าฉันน่าจะเอามันไปกับฉันได้อะใครไม่รู้ผมขอก่อนนะอืมทุบเลย ประตู อ่าเอาผมเอา pickaxe จะบอกนะว่าคุณจะให้ผมเอาที่ขุดหรือ pickaxe ไปตีกับปีศาจอะ ว้า คุณอาจจะเออผมอาจจะ อ๋อมันมีเลือดมีพลังโจมตีมี damage หนึ่งโอเค ฟันอื้อเอื้อเอื้อ เฮ้ การฆ่าครั้งแรกเอ้ยเอ้ยมาดีเทคเร็วๆมาดิเอื้อเอื้อโอ้ยจะตายเลือดไหลเลือดเลือดลด มาดิไม่กลัวหรอกอุ้ยจ้า อุ้ยจ้าอาย เฮ้ยเลือดเพิ่มกันละ ไม่มีเป้าหมายในตอนนี้ โอ้ผมว่า เปิดประตู อืมผมอ่ะคุณอาจจะได้เห็นผมใส่เพลงเข้าไปนะครับนะ ก็นะครับผมก็คุณไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่า เกมนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงเยอะนะทุกคนเพราะงั้นอีกอย่างผมก็ทำการปิดเสียงมาด้วยนะครับแล้วเราจะเข้าไปตรงนั้นยังไงเนี่ยอ๋อผมรู้ละ อ่าเราต้องไปแบบนี้แบบนี้แบบนี้เออ อ้าวอันนี้มันไม่ใช่ Power Ranger เหรอ เออแย่จัง ผมจะใช้ pickaxe ในการกู้โลกทุกคนผมคือ สาย melee ของแท้ มา มาใกล้ฉันหน่อยได้ไหมโง่เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อย่ายิงฉันนะ ฉันฉันนี่คือฉันเองเหรอมิเชลไง นายเป็นไรเพื่อน ฉันขอโทษนะที่ฉันเกือบยิงนายไปแล้วเนี่ย ก็นะพวกมันทิ้งฉันไปแล้ว ทุกๆคนก็ดูเหมือนว่าจะเห็นแน่นอนทุกๆอย่างฉันเห็นด้วยตาตัวเองแล้ว ฉันไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะมีอะไรกำลังมาหรือเปล่า หมายความว่าไงอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ฉันไม่มั่นใจเหมือนกันน่ะแต่ไม่กี่ชั่วโมงก่อน มันเกิดเหตุการณ์ระเบิดขึ้นที่นี่และดูเหมือนว่ามันจะมีปีศาจออกมาจาก ทุกที่เลย ผู้รอดชีวิตทั้งหมดก็น่าจะไปในพื้นที่ปลอดภัยหมดแล้ว ยังไงก็ตามพวกเราอยู่ถูกขังอยู่ด้านล่างนี่ เราจำเป็นต้องหา ทาง เราจำเป็นต้องหาทางทุกอย่างเพื่อเอาเอาชีวิตรอดไม่จะเป็นเพราะอะไรก็ตาม เพราะงั้น นาย ก็เลยเป็นหนึ่งคนที่เหลืออยู่ แต่แต่นาย นายยังไม่ตายนะเพื่อนฉันฉันช่วยได้หรือเปล่าอ่ะ นายคงจะช่วยฉันไม่ได้หรอกนะ เอาตามตรงนะฉันถ้าฉันได้ อย่า first aid มาสักหน่อยแล้วก็ฉันไม่คิดว่ามันน่าจะมีนะยังไงก็ตามถ้านายรู้ว่ามันอยู่ไหน นายก็เอามาฉันได้แต่ฉันแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่มีอะไรเลย งั้นเหรอเดี๋ยวฉันจะลองดูนะเดี๋ยวฉันลองหาเธอให้ อยู่ที่นี่ก่อนล่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะ นี่นายรอฉันเล่นใช่ไหมเนี่ย ฉันกำลังจะตายนะ ฉันก็แค่พยายามอะ พยายามทำทุกอย่างมันดีขึ้นถึงแม้มันจะเป็นมุกตลกโง่ๆก็ตามอะ อ่ะเอาปืนนี่ไป ฉันไม่คิดว่าฉันน่าจะรอดหรอกนะ แต่ยังไงซะต่อให้ฉันไม่รอดนายก็ไม่ต้องตายเอาปืนนี่ไปซะมันน่าช่วยนายได้ อย่างน้อย มันนายก็น่าจะช่วยฉันได้บ้างนิดหน่อย ยังไงฉันก็คงไม่รอดแล้ว โอ้โอเคไหมครับ ขอโทษนะ ฉัน ฉันมีเวลาที่จะคุยนะ โอ้ผมไม่อยากได้ปืนอ่ะผมผมเปลี่ยนเป็น melee ได้ไหมอ่าได้อ่าเป็น melee อันนี้อะไรอ่ะ อืมต้องใช้คีย์การ์ดในการผ่านไป ซื้อสามารถเปลี่ยนอาวุธได้นะครับ ผมว่าผมอาจจะต้อง save ตรง ลองยิงดิ ปิ้ว ปิ้วเอ้ย ปิ้วโคตรโง่เลยทุกคน โคตรง่อยเลยอ่ะผมว่าผม save ตรงนี้ดีกว่า save ละอืมผมเป็น melee หนุนๆดีกว่าอาวุธหนุนๆ ผมอัปเกรดได้นะถ้าผมจำไม่ผิด ผมอัปเกรดจำพวก item อาวุธได้นะครับว่าแบบ ตรงนี้มันต้องใช้เงินเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างงี้ อุ้ยมีปืนเลเซอร์ด้วยเหรอมีป้อมปืนเลเซอร์ด้วยเว้ย อืม มี item ให้เก็บด้วยอ่ะผมคิดว่ามันน่าจะมีให้อัปเกรดพวกเกราะพวกเลือดนะ มั้งผมไม่รู้อะ ผมเก็บกระสุนกันดีกว่า คุบอืม คุบเออผมผมพิ้วผมพิ้วผมพิ้ว ผมพิ้ว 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 ผมพิ้วเป็นไง <laughs> ผมพิ้วครับพิ้วมากๆเลย ทางนั้นน่าจะเป็นพื้นที่ที่เอ่อต้องมีรหัสแล้วเราจะหารหัสจากไหน โอเค พวกฉันคือเฮนรี่นะยังไงก็ตามฉันคิดว่านายอาจจะฉันได้ทิ้งโน้ตเอาไว้ยังไงก็ตามนะผู้จัดการน่ะให้ฉันบอกว่าโค้ดมันถูกเปลี่ยนไปแล้วซึ่งถ้านายนั้นสามารถประตูเปิดประตูได้ก็ต้องใส่โค้ดนี่เข้าไปโค้ดก็คือสองสามหนึ่งสองนะพวกเฮ้ยฉันไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไม พวกนายถึงจำกันไม่ได้สักที แต่สุดท้ายฉันต้องมาเขียนให้พวกนาย ฉันหวังว่าพวกนายน่าจะอ่านมันนะ บอลอ ฉัน เขียนโน้ตนี่ไว้แต่ฉันก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าฉันจะเผามันทิ้งไหม ฉันไม่รู้อ่ะมันแทบอย่างน้อยฉันก็ไม่ถูกเตะก้น ออกไปเตะก้นไล่ออกไปอ่ะนะนี่คือโค้ด มันยังไงซะมันก็คือโค้ดนั่นแหละฉันฉันรู้อยู่แล้วขอบคุณนะ สองสามหนึ่งสอง โอ้โห โอ้โหทุกคน ผมว่าเรา อืมได้คีย์การ์ดมาละไม่สำคัญ เราไปเอาของตรงนี้ดีกว่า checkpoint เอ๊ะ โอ้ย อี อีเอ๊ะเดี๋ยวผมผมต้องไปเกิดเปิดก่อนไหม ผมว่าผมต้องไปเปิดก่อนหรือเปล่า อืมผมว่าใช่เราต้องไปเปิดก่อน คือผมอาจจะตัดเพลงเข้ามาถ้ามันเงียบไปนะครับ หรือผมอาจจะไม่ตัดเพลงเข้ามาก็ได้นะทุกคน เป็นจุดที่จะมีศัตรู อ๋อ Battle Area เป็นศัตรู เป็นการต่อสู้ใช่ไหม Before you อ๋อ
Attention. Unidentified object intrusion detected.
ทุกๆคนในตอนนี้ ดูเหมือนว่า พื้นที่
Zone will be blocked.
จะถูกล็อกแล้ว อะไรวะเนี่ย เอ๊ะผมไม่เข้าใจเออโอ้ยแหลกแหลกแหลก มาเลยผมไม่กลัวหรอกมาดิ มันคืออะไรอะเวฟเหรอ เฮ้ยมาดิไอ้ ไอ้มาดิมาดิไอ้ ไอ้ อย่าทุบอย่าทุบป้อมปืนนะนี่เนี่ย นี่เนี่ยมาดิมาดิไม่กลัวกันหรอก หลังๆเริ่มเยอะเนี่ยทุกคน เรียบร้อยได้ดาวลงแล้ว level up แล้วเอาอะไรดี ผมว่า อีมาดิผมไม่กลัวหรอก อ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนตบตี
Presence of unidentified.
เรียบร้อยดูเหมือนพื้นที่นี้จะถูกเคลียร์เรียบร้อยแล้วล่ะในตอนนี้ ไว้ทีหลังโอ้ผมได้ เงินสองร้อย เอ่อนี่คืออะไร ลิฟต์ ฮะฮะผมกดอะไรไปทุกคนเฮ้ยผมกดอะไรไปเนี่ย ผมกดอะไรไปอ่ะทุกคนหรือมันคือลิฟต์วะเนี่ย ถ้ามันคือลิฟต์นี่คือผมว่าฮะเลยนะ คือผมยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกิดว่าอะไรขึ้นด้วยซ้ำอ่ะผมแบบ ฮะ ไม่เอ้ยเดี๋ยวมันมันไม่ควรแบบนี้ดิ แย่ละมันเป็นลิฟต์ เป็นลิฟต์เป็นลิฟต์ เอ่อมันเป็นลิฟต์อ่ะผมคิดว่า ผมกลับไป ชั้น ศูนย์ก่อนดีกว่า ผมคิดว่าเราจะต้องสำรวจพื้นที่ให้หมดก่อนหรือเปล่าทุกคนคือแบบว่ากว่าถ้าเราจะมาชั้นชั้นสองจริงอ่ะเราอาจจะต้องมีอาวุธที่โหดกว่านี้ก็ได้นะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะงั้น ผมว่าผมเลือดผมลดไปนิดนึงอะดิ เพราะงั้นผมต้องไปทางนี้ทุกคนไปทางนี้ก่อนเพราะว่าทางนี้อาจจะมีพวกปืนพวกอะไรเจ๋งๆก็ได้นะครับผมไม่มั่นใจเท่าไหร่โอ้ยฮิวเลือดก่อน โอ้ย รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย เฮ้ยมาดิมาดิไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอก เอ้ย เอ้ย หุยเยอะ อี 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 ไม่สมส่วนเรามีแค่แขนเดียวดิไอ้ด้วน ปีศาจด้วยนะเนี่ยทุกคน คือคุณอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมถึง ไม่เล่นเกมผีแล้วเหรอครับ ผมเห็นคุณลงไซโคซิส เล่นเกมผีนี่นะก็ก็ใช่ครับ ผมเล่นเกมผีนะทุกคนแต่แบบ ว่าไงดี ผมก็ คือคุณเข้าใจใช่ไหมว่าผมเจอเกมยิงๆผมก็ต้องมาเล่นบ้างอะ คือช่องผมถึงแม้ว่าในช่วงหลังจะเน้นเกมยิงกับแนวเกม horror บ้างเถอะนะ แต่แบบ มันก็ควรจะอะไรหรือเปล่าครับ ผมคิดว่าเราต้องไปอะทางมันไม่มีอะไรแล้วอะมันแบบไม่มีอะไรจริงๆอะครับ ผมไปแล้วมันไม่มีอะไรเลย เพราะงั้นผมว่าผมต้องไปชั้นหนึ่งต่อ ผมว่าต้องไปชั้นหนึ่งนะเนี่ย กดกัน ชั้นตรงนี้เราอยู่ชั้นศูนย์อ๋อชั้นศูนย์อยู่ตรงนี้ ไว้ที่หลัง ปึ๊บ อ้าวเรากด ชั้นหนึ่ง เรากดชั้นหนึ่งก่อนนะครับ คือ ผมเล่นเกมผีนะครับ ไม่ใช่เพราะผมเลือกไม่ได้นะทุกคนแต่แบบ ผมอยากจะเล่นเกมผีนะครับ ก็นะ ด้วยความที่คอนเซปต์หลักของช่องผมก็คือการเล่นเกม horror หรือเกมทุกอย่างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่คุณจะสังเกตดีก็คือเกมแนวยิงกับเกมแนว horror แหละ ซึ่งผมขอไม่เล่นเกม Granny นะครับ เพราะว่า Granny มันใช้เวลาเล่นเป็นชั่วโมงนะ อีกอย่างถ้าผมเล่น Granny ภาคแรกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณก็จะมาขอว่า เดี๋ยวก็ต้องมีคนมาขอมือครับว่า เอ๊ะอะไร อ๋อ เป็นพื้นที่เนาะทำไมคุณทำไมไม่เล่นภาคหนึ่งล่ะครับ ผมพูดตรงนะครับ ภาคหนึ่งเล่นยากมาก เล่นยากกับยากมากๆเลยครับเอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะ มันคืออะไรทุกคน ผมอยากรู้อะ คืออะไรวะ เอ๊ะ มันคืออะไรอ่ะ ชิ้นส่วนเนี่ยเอาไปทำอะไรได้ อ๋อ ใช้อัปเกรดไอ้ป้อมปืนตัวเองเหรอ เหมือนจะเป็นป้อมปืนในการกันพื้นที่นะครับ อันนี้อะไรอ่ะเอ้ย ได้ได้ซีมาแล้วหนึ่งอัน ผมคิดว่าผมควรที่จะอัปเกรดเอ่อ อืม มีอัปเกรดเลือดปะ ผมอัปเกรดเลือดได้ทุกคน แต่แบบผมอยากให้มันมีอัปเกรดการตี melee ระยะประชิดอะไรอย่างงี้ แต่ผมคิดว่ามันไม่น่ามีนะครับ การอัปเกรดนะครับ คุณสามารถอัปเกรดได้ เออ ผมรู้แล้ว ผมอัปเกรดเมื่อกี้ไง ผมรู้แล้วครับ ผมรู้แล้ว เดี๋ยวนะ โทรหาก่อนทุกคน โอ้ ใครอยู่ในสายเนี่ย คินดี้ เอ่อ ผมมิเชลนะ เปิดประตูให้ผมหน่อยได้ไหม โอเค แป๊บหนึ่งนะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะผมเฮลเลยเอ้ย เฮ้ย เป็นแก๊งเลย มิเชล ยินดีด้วยนะที่นายที่นายยังไม่ตายเนี่ย โอเค ยังไงก็ตาม คนนายยังไม่ตายใช่นายไม่เจอคนอื่นแล้วใช่ไหม แต่เราก็ดีใจมากเลยนะที่ได้เจอนายนะ เดี๋ยวนะ แฮงค์ แล้วแฮงค์ไม่ได้มากับพวกพวกเธอหรองั้นเหรอ เอ่อพวกเราทุกคนก็มาอยู่ที่นี่หมดแล้วนะ แต่ว่าแฮงค์อะแฮงค์น่าจะมากับนายนี่ แต่ระบบบอกว่าดูเหมือนว่านายไม่ได้เอาเข้ามาใช่ปะ เท่าที่ผมจำได้นะผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะอะไรกันแน่แต่เหมือนมันเกิดระบบผิดพลาดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเครื่องจักรสักอย่างนั่นแหละมันทำให้ เป้าหมายบางอย่าง และมันก็ทำให้มันเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นผมจำไม่ได้อะไรมากกว่านั้นผมตื่นขึ้นมาหลังจากนั้นไม่นานแฮงก็ไปแล้วแล้วประตูก็ล็อก แล้วคินดี้ก็ได้มาช่วยได้มาคุยกับผมนิดหน่อย แล้วตอนนี้เขายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าอ่ะเราจะไม่ต้องหาเขานะ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเธอยังจำถ้าเธอจำไม่ได้ว่าเขาอยู่ไหนน่ะ แล้วเออ แล้วเธอรู้หรือเปล่าล่ะว่า มันจะไม่เป็นปัญหาน่ะ ยังไงก็ตามนะพลังงานเราต้องการพลังงานของกลับมานั่นแหละเครื่อง generator generator มันพัง ในตอนนี้ ฉันคิดว่าเราไม่สามารถใช้อะไรความคิดเก่าๆของเราได้นะฉันหวังว่า พวกเขาจะสามารถทำให้มันกลับมาทำงานได้นะ ทำงานทำให้เอ่อเครื่องปั่นไฟมาทำงานงั้นเหรอ เอ่อ ครั้งแรกเหรอผมไม่ผมไม่ผมเหมือนเคยได้ยินอะไรสักอย่างนะ ก็อย่างที่ว่านั่นแหละนะ ดูเหมือนว่าทุกๆอย่าง อ๋อ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเปิดเครื่องปั่นไฟนั่น ถ้าคนคนนั้นไม่ใช่คนเชี่ยวชาญจริงๆนะ แล้วแล้วผมจะทำยังไงอ่ะ มันต้องเป็นพื้นที่ที่สูงกว่านี้แล้วมันต้องไปเฉพาะพนักงานเท่านั้นนะ เออนายฉลาดใช่ไหมะเพราะงั้นนายก็น่าจะสามารถหาทางไปได้เองอะแหละ เราไม่มีซึ่งแน่นอนใช่เราไม่มีเวลามาคุยกันมากขนาดนั้นนะ ถ้านายอ่านแล้วนายก็รีบไปไปล่ะไปที่บาร์แล้วก็เปิดเครื่อง generator เข้าใจมา เดี๋ยวทำไมต้องเป็นผมอะ ทำไมต้องเป็นฉันอะคนอื่นก็มีไม่ใช่เหรออีกอย่างนะฉันเพิ่งมาจากที่นี่ไม่ฉันเพิ่งมาที่นี่ได้ไม่นานเองนะ ริชาร์ดแล้วลอยน่ะยุ่งอยู่เนี่ยริชาร์ดและลอยน่ะยุ่งอยู่นะอีกอย่างอ่ะก็ต้องการกำลังเสริมอยู่ด้วย แต่แน่นอนใช่ในหมู่ทุกคนแล้วนายดูเป็นคนที่ว่างที่สุดนั่นแหละเพราะงั้นฉันคิดว่านายจะอาจจะสามารถไปพื้นที่อื่นได้นะ หรือว่านายทำไม่ได้แหละ เออมันดูฉันเออ ฉันคิดว่าฉันไม่มีทางเลือกเท่าไหร่แฮะ ดี ดีงั้นในตอนนี้นายก็ได้เวลาไปแล้วล่ะ แน่นอนใช่นายเอา คีย์การ์ดนี้ไปได้นะนายสามารถเปิดประตูสักประตูหนึ่งได้นั่นแหละ ฟังนะพวกฉัน เดินฉันเดินไปคุยไปได้นะแต่ฉันก็ไม่คิดว่าฉันนั้นจะสามารถ แต่ฉันคิดว่าเราควรที่จะไปในพื้นที่ชั้นใต้ดินนั่นนะ ขอบคุณนะฉันผมหวังว่ามันจะสามารถช่วยผมได้เยอะเลย ฉันคิดว่ามันน่าจะดีกว่านี้ฉันมีอะไรบางอย่างใหม่ๆแล้วล่ะ เออ โรเจอร์ ฉันฉันต้องหาทางไปที่นั่นให้ได้ฉันต้องไปเจอพ่อของฉัน เดี๋ยวทำไมเดี๋ยวนะทำไมนายพูดอย่างนั้นน่ะ เออฉันไม่มั่นใจเหมือนกันว่าฉันจะบอกว่ายังไงดีแต่ฉันจะบอกทุกอย่างนะเขาตายแล้วจะขอโทษ ไม่โอ้พระเจ้ามันเป็นไปไม่ได้นะ เขาพูดอย่างนั้นเขาพูดตอนเขายื่นปืนมา เขาพูดอย่างนั้นนะนะแต่แน่นอนใช่ ฉันคิดว่าตอนนี้ฉันไปเจอเขาแล้วเขาก็ตายไปแล้วอ่ะ อืมเราจะต้องไปหาเขานะ แล้วมันเกิดเราจะต้องรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาให้ได้เลย นายไม่ไปใช่ไหมนายอย่าไปดีกว่าที่นั่นมาดูอันตรายเกินไป อ่ามิเชล โรเจอร์พวกนายน่ะเอาชีวิตรอดมาได้หลายหลายวันแล้วนะเพราะงั้นยังไงก็ตามนายก็ควรจะเอาตัวตัวรอดให้ได้แหละแล้วอย่าพยายามทำเป้าหมายของนายให้สำเร็จและอย่าเสียและอย่าตายไปล่ะโอเคไหม ก็ได้ก็ได้แต่ ฉันไม่คิดว่ามันจะสามารถมีอะไรใหม่ๆหรอกนะแต่ ฉันก็คิดว่าหัวของฉันมันคิดอะไรสักอย่างได้นะ ได้เลยได้เลยโรเจอร์ เหมือนจะแยกย้ายกันไปเอาของมั้งทุกคน นี่อะไรอ่ะ ผมผมไม่คุยดีกว่า ผมคุยยาวเหยียดมามากเกินพอแล้ว นะครับเพราะงั้น อะไรวะเนี่ยคุยยาวเหยียดยาวเหยียด จึ๊บอืม open open sesame อ่าผมแบบสาย melee เรียบชิดอู้มีปืนใหม่เอ้ยมีศัตรูใหม่ด้วยนี่ปืนลูกซอง ผมจะใช้เอาเรียบชิด ใช้ใช้ใช้เรียบชิดโอ้พระเจ้า ที่นี่มันมืดมากเลย ฉันคิดว่าพื้นที่นี้น่าจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะ ฉันจะไปต้องระวังตัวสักหน่อยแล้ว โอ้ยแหลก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  เฮ้ย โอ้ยแหลกแหลกแหลก อือ อือ อือเออผมผมสาย melee อะมาดิ โลกล่มสลาย ฮึบ โอ้ยแหลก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  นี่ขนาดแหลกนะเนี่ยผมยังสามารถสู้ได้อะแล้วมันจะแหลกไปไหนเนี่ยทุกคน ระยะตีมันง่อยนะครับทุกคนเพราะตัวเพราะงั้นตัวนี้มันตีไม่ยากนะครับ โอ้ยทำไมมันแหลกขนาดนี้เนี่ย โอ้ผมว่าห้องนี้ผมอยากจะเข้าไปจังเลย ผมอยากเข้าไปมากเลยทุกคนห้องนี้แต่แบบผมคิดว่าผมเข้าไปไม่ได้นะ เฮ้ย อืม อืม กระสุน อ่ะ กระสุนเต็มแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมไม่ค่อยใช้อาวุธอยู่แล้ว อ่ะ ยา อู้ผม ผม ผมทุบไอ้พวกนี้ก่อน เออ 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 ปืนมีไม่ใช้ ปืนมีไม่ใช้ทุกคน ปืนมีไม่ใช้ ใช้อาวุธระยะประชิด pickaxe pickaxe เลย pickaxe อวกาศ ผมใช้ทุบ อุ้ย อึด เออ เออ มาดิ เออ ผมคิดตัวละคร ผมว่าตัวละครเรามันไม่ควรแบบนั้นหรือเปล่า จริงๆเกมมันต้องการให้เราใช้ปืนนะครับ แต่ผมไม่ใช้ไง <laughs> ผมไม่ใช้ ผมไม่ใช้ปืนทุกคน คือเกมอ่ะอาจต้องการแบบต้องใช้นะครับคือแบบเราจำเป็นต้องต้องใช้นะ เราอาจจะต้องใช้ปืนอะไรอย่างงี้ คุณจำเป็นต้องใช้ปืนนะครับ แต่แบบผมผมไม่ใช้ไง เอ๊ะเดี๋ยว เมื่อกี้มันขึ้นในอัปเกรดอาวุธหรือเปล่า เอ่อ น่าจะอัปเกรดอาวุธนะครับเนี่ย อัปเกรดกระสุนได้ แต่ตอนนี้ผมคิดว่า ผมอาจจะต้องเคลียร์ให้พวกนี้ก่อนนะครับ คลิปนี้อาจจะสักสามสิบนาทีหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ อือตีฟรีเลยตอนระหว่างมันตี ตีฟรีเลยครับ ระหว่างมันตีอ่ะคือแบบมันตีง่ายมาก เอ๊ะ เดี๋ยว ไม่ใช่ทางนี้เนี่ย หา หาวิธีการเปิด generator กลับมา แล้วเครื่อง generator มันหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย เอ๊ะ เครื่อง generator มันหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย ผมไม่เข้าใจเท่าไหร่ เปิดประตูหน่อยแล้วกัน โอ้ ว้าว เอ่อ เกาะไปแล้ว โอ้ยแหลกแหลกแหลกโน้ตเหรอ โอเค ฉันไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลังจากไม่กี่ชั่วโมงก่อน แต่ฉันไม่ แต่ฉันคิดว่าฉันสามารถพูดได้อย่างมั่นใจเลยละว่าที่นี่มันไม่ค่อยดีแล้ว เราจะไม่ต้องหาทางไปในอีกพื้นที่ดึงให้เร็วที่สุด และแน่นอนใช่ อย่าลืมคีย์การ์ดล่ะ คีย์การ์ดอยู่ที่นี่นะ ฉันหวังว่ามันจะช่วย เอ่อ ช่วยทุกคนได้ และแน่นอนใช่ ท่านอาจจะใช้คีย์การ์ดนี่ นั้นต้องไปเปิด generator ก่อน ในห้อง control room แต่คีย์การ์ดอันนึงมันหายไปอะยังไงก็ตาม ฉันไม่คิดว่าฉันจะสามารถเอาคีย์การ์ดนั้นกลับมาได้นะ แต่ฉันคิดฉันไม่ค่อย ฉันคิดว่ามันแย่มากๆเลยละเกี่ยวกับเรื่องนั้น ในเมื่อมันมีการ์ดมากมายเลยละ ดูเหมือนว่าเขาจังดูเหมือนคีย์การ์ดอยู่กับเขาอะนะหมายความว่ายังไงผมไม่เข้าใจ นี่ไงคีย์การ์ดอยู่นี่ เจอคีย์การ์ดสองอันนะครับ ก็นะครับผมนะ ผมคิดว่าผมอาจจะต้องจบ part นี้เอาไว้ก่อนนะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็เกม ดี ซี เกมสักอย่างครับผมนะ ก็นะครับผมนะ ก็ขอจบไว้แต่ก็เอ่อเกมอะไรไม่รู้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้ตามกันใหม่ part หน้านะครับผมนะ บ๊ายบายครับผม